สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เพชรจะพามารีวิวรถ Pajero Sport นะครับที่เรากำลังจะเตรียมส่งมอบรถในวันนี้เดี๋ยวดูตัวรถว่าเป็นเช่นไรนะครับ หล่อเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆเพชรจะให้น้องวีนะครับเป็นคนพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ก็มาดูของแต่งแถมของ Pajero Sport ที่มิตซูทางไทยธดาของเราจัดหนักจัดเต็มให้กับตัวคันนี้นะครับ มาดูอันแรกเลยสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ดูดุดันเท่เข้มมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับไฟ LED ด้านหน้านะครับ พอสตาร์ทรถสว่างสดใสแน่นอน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังจะมาพร้อมตัวอักษร Pajero Sport ด้านหน้าสีดำนะครับ พอดูรวมๆของกับสเกิร์ตด้านหน้าแล้ว ดูเท่เข้มมากยิ่งขึ้นนะด้านหลังกันนะครับ ก็คือยังมีมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลัง และก็ยังมีท่อคู่ให้อีก ดูเท่ดุดันมากยิ่งขึ้น ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมาพร้อมกับสไปเดอร์ด้านหลัง และรวมทั้งหมดนี้เป็นของแต่งแถมจากทางมิตซูไทยธดาที่จะมอบกับให้คุณลูกค้านะครับ